สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พ้อกับสายสุนีย์ Channel อีกแล้วค่ะ ออกไปไสบ่ได้เนาะจ้ะอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติค่ะ เฮาก็มาเข้าสวนเนาะจ้ะเนาะ มาปลูกผักปลูกหอมโดยวัสดุเหลือใช้เนาะจ้ะ มื้อนี้สิพามาปลูกผักสะระแหน่เด้อจ้ะเด้อ นี่กระถางนี่ก็เฮ็ดจากกระเป๋ากระเป๋าเดินทางเนาะจ้ะนี่ สองอัน อันอันหนึ่ง นี่ กระเป๋าเดินทาง วัสดุที่ สิปลูกมื้อนี้สิปลูกลงมื้อนี้ก็อันกะละมังจ้ะนี่ กะละมังใส่น้ำล้างถ้วย มันแตกเนาะจ้ะคอปลามันแตก ก็ลอกออกมันก็เจาะเจาะเจาะก้นเด้อจ้ะ เจาะหูสองหูแล้วก็เอา ใบบักพร้าวเนาะจ้ะนี่ ใบบักพร้าวห้องไต่มันเนาะจ้ะห้องทั้งข้างล่างมัน หลายเติบอยู่เด้อจ้ะ มันก็เอาดินใส่ดินหลวนดินทรายใส่เนาะจ้ะ นี่ อันนี้ก็คือดินสื่อเนาะจ้ะนี่ ดินสื่อดินปลูกต้นใหม่เขาเอามาผสมกันนี่จ้ะ ดินนี่ ซื้อมาเนาะจ้ะ ก็เอามาผสมกัน ก็ปลูก วัสดุเหลือใส่ก็จะถิ่มเด้อจ้ะพี่น้อง นี่อันหนึ่งเนาะจ้ะนี่ อันขวดสไลด์เด้อจ้ะขวดน้ำยาสไลด์น้ำยาล้าง เอ่อถ้วยล้างจานเฮานี่ ใส่เบิดนะก็มาปาดว่าแต่ตักฝุ่น ตักดินตักฝุ่นตักดินจังซี่เนาะจ้ะพี่น้อง ตักใครก็เอามือหยุมอยู่เด้เนาะจ้ะเนาะ เฮาบ่ได้ซื้อ เฮาก็เอามาปรับปรุงใส่มาประยุกต์ใส่ ในครัวเรือนเนาะจ้ะ มาเอาสะระแหน่เนาะจ้ะเนาะ ก็เอาในนี่ล่ะ เอาไกลๆกันนี่ล่ะนี่ก็ปลูกไว้บ่ทันพอเดือนดอกจ้ะนี่ เอามาตัดเลยให้มันแตกใหม่ดีกว่า คมบ่เนาะมีดกรรไกรก่อน
เขาเลิกๆเอาเขาเลิกๆเขาโก๊กๆมัน
นี่จ้ะพี่น้อง เด็ดใบมันออกก่อนเด้อจ้ะนี่แต่ว่าให้คอยอัน ตัดซะก่อนหนีบก่อน
เอาเขาเลิกๆโก๊กๆมัน
นี่จ้ะพี่น้อง หนีบไว้หนีบมาพอ เต็มกระถางผลละ กำลังงามหนีบเลย
เอาเขาเลิกๆ มันจะขาด
นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ <coughs> เราก็เอาเด็ดออกเนาะจ้ะ มันบ่ต้องไปเสียดายมันดอกจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมันก็เกิดใหม่ ของปลูกง่ายๆนึงเอาไว้แต่ยอดมัน นี่จ้ะพี่น้องบ่ได้แช่น้ำยาหยางได้จ้ะอันเสียบเลย ติดคือเก่าเด็ดออกเบิดสุการเลยจ้ะ ทุกอันตั้งไว้อันโฮมลำไหลเนาะจะเด็ดลำไหลไปใส่บ่ได้ฮะมาเฮ็ดคลิปน้ำหัวน้ำสวนนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง เพิ่นให้อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเพิ่นประกาศเคอร์ฟิวแล้วเนาะจ้ะเนาะสถานการณ์หนักไปหนาเป็นบักศิลาคอนนนแล้วพี่น้องเอ้ยปลูกคือจังเฮ็ดเล่นนี่แหละพี่น้องมันหักได้กิน บางคนก็ปลูกบ่เป็นเด้อจ้ะพี่น้องบ่ฮู้คือกันว่าเกิดจากอิหยังเฮ็ดคือกันก็บ่ได้กิน พี่บักหลายหนึ่ง ใหม่ด้วย
ตัวใหญ่มันอยู่ไส ลูกว่าแม่ไว้ตอนนี้
ไปนำหาใหม่ มาปลูกกันเลยจ้ะพี่น้อง ปลูกเอียงๆแน่เด้อจ้ะ เอียงก็ได้บ่เอียงก็ได้เป็นคือเก่า ใส่อีกที่ต้นเนาะจ้ะ เสร็จแล้วก็รดน้ำนะจ๊ะ
บ่ใส่อีก ไปตีไปโลด
บ่ใส่ทีดอกมัน เดี๋ยวมันก็เต็ม